สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่รายการผู้หญิงคิดเป็นค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ ใช่แล้ว คิดเป็นค่ะ
พบกับเราอีกแล้วนะคะวันนี้วันพฤหัสแล้วด้วยค่ะ
<chuckles> ใช่ นะคะผ่านไปอย่างรวดเร็วเนาะอาทิตย์หนึ่งนะคะก็จริงๆอาทิตย์นี้เริ่มต้นในวันอังคารไงก็เลยเหมือนกับเร็ว
ใช่แล้วค่ะ มันเลยดูเร็วผิดปกตินะคะ
ใช่ นะคะเอาสู้กันต่อไปพรุ่งนี้จะศุกร์หรรษา
วันนี้วันหวยออก
โอ้หวยออกเหรอ
วันหวยออกวันที่ 16 นะคะตื่นมาได้แบบรอยยิ้มของคนไทยคือแบบเวลาที่มีอะไรมากระตุ้นจิตใจหน่อยนึงอะว่า
เออไม่รู้เหมือนกัน ค่ะ
เราจะได้โชคได้ลาภเลย
มีความหวังมีความหวัง
เหมือนมีความหวังนะคะหลายๆคน่ก็อาจจะซื้อกันบ้างหรือไม่ได้ซื้อกันก็ดีนะคะยังไงก็อย่าทำให้มันสิ้นเปลืองจนเกินไป
ใช ใช่นะคะ
นะวันนี้ค่ะให้คุณผู้ชมนะคะร่วมสนุกนะคะส่ง SMS เข้ามากันเยอะๆค่ะพิมพ์
ค่ะ
BP ตัวใหญ่นะคะแล้วก็เว้นวรรคเนี่ยตามด้วยวิธีดูแลริมฝีปากของคุณตอนนี้แอมก็เป็นปากแห้งอยู่
อืม ปากแห้งอะ
นะคะบอกกันมาเยอะๆเลยเผื่อแอมจะเอาไปใช้บ้างนะคะส่งมาที่
ค่ะ
4890011 ค่ะ
ค่ะแนะนำวิธีของคุณมานะคะลุ้นรับของรางวัลด้วยนะคะส่งมาไม่ได้ส่งเปล่านะคะลุ้นของรางวัลจาก BSC ท่านละ1รางวัลนะคะ
ค่ะ
3ท่านผู้โชคดีเท่านั้นที่จะได้รับไปรอลุ้นกันในวันศุกร์วันพรุ่งนี้แล้วว่าจะเป็นใคร
ใช่แล้ว
ค่ะเอาละค่ะในช่วงหน้านะคะมีเรื่องราวมาฝากกันใครที่ชอบดื่มชาเย็น
ค่ะ
ชาเย็นสีส้มๆสีส้มๆนะคะน้ำชาเย็นต่างๆไม่ว่าจะปั่นจะเย็นจะร้อนเนี่ยเขาบอกว่ามันมีอันตรายต่อไตของคุณ
สีส้ม ค่ะ อุ้ยชอบมากเลยนะ
แต่คืออันนี้ในปริมาณที่มากเกินไปแต่กลไกการที่จะทำให้เกิดนิ่วเกิดไตได้จะเป็นอย่างไรต้องมาฟังกันในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ ของแอมค่ะก็ยังอยู่กับเรื่องอาหารอีกเช่นเคยนะคะมีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษของอาหารรสชาติต่างๆมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันค่ะ
ค่ะ